ย่อข่าวธุรกิจต่างประเทศ by Business Today Today for Tomorrow วินกรุ๊ปเวียดนามเจรจาขายหุ้นห้างสรรพสินค้า อีลอน มัสก์ร้องระงับพัฒนา เอ ไอ หก เดือน ร้านฤดูคว้ารางวัลภัตตาคารยอดเยี่ยมเอเชีย World Bank เตือนโลกอาจเจอทศวรรษที่สูญหาย เป๊ปซี่เผยโฉมโลโก้ใหม่พร้อมชูสูตรไม่มีน้ำตาล วินกรุ๊ปเวียดนามเจรจาขายหุ้นห้างสรรพสินค้า มีรายงานข่าวว่าวินกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทเครือรายใหญ่สุดของเวียดนามกำลังเจรจาเพื่อขายหุ้นในวินคอมรีเทลซึ่งเป็นผู้ประกอบการห้างสรรพสินค้ารายใหญ่ที่สุดของเวียดนามโดยวินกรุ๊ปมีหุ้นส่วนในวินคอมรีเทลเกือบร้อยละหกสิบแหล่งข่าวเผยว่าบริษัทในกลุ่มเซ็นทรัลซึ่งเป็นผู้นำด้านธุรกิจค้าปลีกของไทยและบริษัทอื่นๆกำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อซื้อหุ้นในวินคอมรีเทลโดยวินกรุ๊ปเปิดกว้างสำหรับการขายหุ้นส่วนใหญ่แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายและกำลังอยู่ในขั้นตอนของการหารือกับกลุ่มที่มีความสนใจทั้งนี้เมื่อพิจารณาถึงมูลค่าตลาดในปัจจุบันของวินคอมรีเทลแล้วหากมีการตกลงซื้อขายหุ้นส่วนใหญ่กันจริงอาจเป็นการซื้อขายครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของเวียดนามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อีลอน มัสก์ร้องระงับพัฒนา เอ ไอ หก เดือน อีลอน มัสก์ ซี อี โอ บริษัทเทสลาและสตีฟ วอซเนียกผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Apple และกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เรียกร้องผ่านจดหมายเปิดผนึกให้ห้องทดลองทั่วโลกระงับการพัฒนาและทดลองระบบ เอ ไอ หก เดือนเนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะเป็นภัยต่อสังคมและมนุษยชาติ จดหมายเปิดผนึกที่มีผู้ร่วมลงนามกว่าพันคนระบุถึง จี พี ที โฟร์ ของบริษัท OpenAI ว่าเป็นสัญญาณเตือนโดย OpenAI บรรยายสรรพคุณเวอร์ชันล่าสุดของ จี พี ที โฟร์ ว่ามีความแม่นยำมากขึ้นคล้ายคลึงกับมนุษย์สามารถวิเคราะห์และตอบสนองต่อรูปภาพทั้งยังสอบผ่านกฎหมายระดับมหาวิทยาลัยของสหรัฐ ผู้ร่วมลงนามเรียกร้องให้ระงับการพัฒนา เอ ไอ ขั้นสูงจนกว่าจะมีการพัฒนาโปรโตคอลรักษาความปลอดภัยสำหรับเทคโนโลยีดังกล่าว ร้านฤดูคว้ารางวัลภัตตาคารยอดเยี่ยมเอเชีย ร้านเลอดูหรือตรงกับภาษาไทยว่าฤดูซึ่งตั้งอยู่ที่สีลมได้รับรางวัลร้านอาหารยอดเยี่ยมแห่งเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการจัดอันดับ ห้าสิบ ร้านอาหารยอดเยี่ยมเอเชียโดยผลการตัดสินมาจากการโหวตของผู้ทรงอิทธิพลในวงการอาหารมากกว่า สามร้อย คน เช่น นักเขียนบทความอาหาร นักวิจารณ์ เชฟ และผู้ประกอบการร้านอาหาร นอกจากร้านเลอดูซึ่งโดดเด่นด้วยแนวอาหารไทยแบบฟิวชั่น จนคว้าอันดับหนึ่งไปครองแล้ว ร้านอาหารไทยอีกร้านคือร้านนุสรา ก็คว้าอันดับสามด้วย โดยทั้งสองร้านเป็นของเชฟต้นทิติทัศนาขจร ส่วนร้านสอนอยู่อันดับเก้า ร้านเจ๊ไฝอยู่อันดับสามสิบแปด ร้านบ้านเทพาอยู่อันดับสี่สิบหก World Bank เตือนโลกอาจเจอทศวรรษที่สูญหาย ธนาคารโลกเตือนว่าศักยภาพการเติบโตทางเศรษฐกิจทั่วโลกโดยเฉลี่ยจะลดลงสู่ระดับต่ำสุดในรอบ สามสิบ ปี ที่ร้อยละ สองจุดสอง ต่อปี จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งนำไปสู่ทศวรรษที่สูญหาย หรือ Lost Decade สำหรับเศรษฐกิจโลก เว้นแต่บรรดาผู้กำหนดนโยบายจะมีแนวคิดริเริ่มใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นอุปทานด้านแรงงาน ศักยภาพการผลิตและการลงทุน ทั้งนี้หากมีความพยายามร่วมกันเพื่อเพิ่มการลงทุนในภาคส่วนที่ยั่งยืน ลดต้นทุนการค้า ยกระดับการเติบโตด้านบริการ และขยายให้มีส่วนร่วมของแรงงาน จะสามารถเพิ่มศักยภาพการเติบโตของ จี ดี พี ได้ถึงร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ไปอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้า ธนาคารโลกระบุว่าวิกฤตหลายอย่างในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา รวมถึงโควิด สิบเก้า และการที่รัสเซียบุกยูเครน ปิดฉากการเติบโตแบบยั่งยืนที่ดำเนินมาเกือบ สามสิบ ปี เป๊ปซี่เผยโฉมโลโก้ใหม่ พร้อมชูสูตรไม่มีน้ำตาล เป๊ปซี่ซึ่งก่อตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี เผยโฉมโลโก้ใหม่ที่จะเปิดตัวในอเมริกาเหนือประมาณปลายปีนี้ จากนั้นจะนำไปใช้ทั่วโลกในปีหน้า โลโก้ใหม่ดูคล้ายโลโก้ยุคทศวรรษ เก้าสิบ ซึ่งเป็นที่จดจำของผู้คน แต่มีการเพิ่มเติมบางส่วนลงไปเพื่อให้ดูทันสมัย รวมถึงการใช้ฟอนต์ตัวอักษรและสีของตัวอักษรที่แตกต่างออกไป การปรับเปลี่ยนครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อตอกย้ำสิ่งที่อยู่ในความทรงจำของผู้คน แต่ยังเป็นการดึงความสนใจไปที่เครื่องดื่มสูตร Zero Sugar หรือไม่มีน้ำตาล อันเป็นผลิตภัณฑ์ที่บริษัทต้องขยายให้เติบโต เช่นเดียวกับบริษัทเครื่องดื่มรายอื่นที่หันมาเน้นเครื่องดื่มไม่มีน้ำตาล ตามกระแสความสนใจของผู้บริโภค โดยเป๊ปซี่สูตรไม่มีน้ำตาลจะเป็นสินค้าหลักสำหรับแบรนด์เป๊ปซี่ในสหรัฐ ซึ่งคาดว่าจะมีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว